การทำฝนของฝนหลวง ก็จะได้รับ พระราชทานตำราฝนหลวง เป็นฉบับการ์ตูนที่พระองค์ท่านประดิษฐ์ด้วยพระองค์เอง ด้วยคอมพิวเตอร์
ค่ะ
เป็นอินโฟกราฟิกที่เกิดขึ้นก่อนที่คนจะใช้คำว่าอินโฟกราฟิกลงในกระดาษ
อ๋อ <laughs> อ๋อ
เอ สี่ แผ่นเดียว รวบรวมขั้นตอนปฏิบัติการขั้นตอนที่หนึ่ง
โอ้
สอง สามสี่ ห้าหก
อืม
รวบรวมไว้ใน
แผ่นเดียวเลย
แผ่นเดียวเลย
ค่ะ
และในนั้นก็จะมีรายละเอียดที่สามารถเปิดดูแล้วก็เห็นได้เลยว่า ขั้นตอนที่ว่าเนี่ย มันเป็นยังไงเนี่ยนะ
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็จะจะมอบให้
มันเป็นการ์ตูนเลย
อ่าอันเนี้ยก็คือในแผ่นเดียวที่เห็นนะคะ
ค่ะ
ก็จะบอกเลยว่าขั้นตอนที่หนึ่งก่อเมฆก็จะมีว่าอ่าอันนี้ท้องฟ้าโปร่งใช่ไหมคะมีความชื้นสัมผัส
ค่ะใช่ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ใช
มีเครื่อ่งบินไปโปรยสูตรหนึ่งก็คือโซเดียมคลอไรด์
อ๋อ อันนี้ก็คือเมฆใช่ไหม
อ่า อันนี้คือเครื่องบินโปรยเกลือดูดซับความชื้นก็เกิดเป็นเม็ดน้ำเนี่ยท่านก็จะจำลองไว้ให้เห็น
อ๋อ อ๋อ อื
ในภาพเดียว
มค่ะ
ก็จะเห็นว่าเกิดเมฆพอเมฆโตขึ้น มีความหนาเพิ่มขึ้นก็ไปเลี้ยงขั้นตอนที่สองนี่เลี้ยงให้อ้วน
อืม เลี้ยงให้อ้วน
ใช่ไหม ก็จะบินที่ความสูงประมาณ
<laughs> ค่ะ
แปดพัน ฟุตโดยใช้แคลเซียมคลอไรด์หรือแคลเซียมออกไซด์ก็จะทำให้ตัวนี้โตขึ้น
อื ม อ๋อ เมฆก็จะ โตขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะว่ามันไปกระตุ้นทำให้เกิดกระแสอากาศไหลขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า ก็จะเห็นภาพชัด นะพอขั้นตอนที่สามเมฆเริ่มโตขึ้นมีความหนาไม่น้อยกว่า
อืม
สามพัน ฟุตแล้วอันนี้ก็จะมีตัวเลขจำลองไว้ให้ ว่าเป็นความสูงเท่านี้เท่านี้ก็คือความหนาไม่น้อยกว่า
อื
สามพัน
มค่ะ
ฟุต มันก็จะเหมาะสมที่จะโจมตีแบบแซนด์วิชใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เกิดกระแสอากาศมีกระแสปั่นป่วนในเมฆเนี่ยมากขึ้น
อืมข้าง ในตัวเมฆเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ มันจะมีกระแสอากาศทั้งไหลขึ้นแล้วก็ไหลลง
อื
ในส่วนนี้
ม
ถ้าอธิบายตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็คือตัวนี้เราทำให้เกิด condensation ก่อน
ค่ะ
ทำให้เกิดเมฆ
อืม
อันที่สองเลี้ยงให้อ้วนทำให้เกิดการชนและรวมตัวกันเม็ดน้ำโตขึ้น
อื
ก็จะเป็นกระบวนการ
ม
เอ่อ correlation กับ coalescence
ค่ะ
ปุ๊บขั้นตอนที่สามโจมตีก็คือกระตุ้นกระบวนการชนและรวมตัวเนี่ยให้กลายเป็นเม็ดฝน
อืม
เร็วขึ้นนี่ก็จะมีชื่อกำกับอยู่นะ
อืมค่ะอันนี้เมฆอุ่นนะคะ
ใช่ อันนี้เมฆอุ่นจนถึงขั้นตอนที่สี่
ค่ะ
อันนี้ก็จะเห็นว่าภาพเครื่องบินส่วนใหญ่ก็จะใช้เครื่องบินขนาดเล็กไปโปรยน้ำแข็งแห้งใต้ฐานเมฆก็จะกระตุ้นให้เมฆเนี่ยลอยต่ำลงเวลาที่เขาลอยต่ำตัวข้างบนเนี่ยเขาก็ยังสูงอยู่เพราะฉะนั้น
อืมค่ะ อืม
พื้นที่ในการชนและรวมตัวกันเป็นฝนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นทำให้เป็นฝนได้เร็วขึ้น ส่วนหนึ่งที่บอกว่าลดอุณหภูมิก็ทำให้ปริมาณน้ำฝนเนี่ยลงถึงพื้นได้เร็ว
อ๋อ ค่ะ อื
แล้วก็มากขึ้นด้วยนะก็จะมีชื่อกำกับบอกไว้ให้
ม
อันนี้ก็คือขั้นตอนที่ห้า ก็จะโจมตีที่ความสูง สองหมื่น ฟุต ใช้เครื่องบิน Super King Air นะ
อืมค่ะ
สำหรับส่วนนี้เราก็ได้ ความอนุเคราะห์ เป็นความร่วมมือกับกองทัพอากาศ ส่งเครื่องบินอัลฟาเจ็ต
อ
มาช่วยในการยับยั้งพายุลูกเห็บ
ืม
แต่เขาก็ต้องศึกษากระบวนการการทำฝนเมฆเย็นอันนี้ก่อน แล้วเรามาประยุกต์ใช้
ค่ะ
โดยที่เราถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยให้เขา เพราะว่าเขาเป็นแบบเครื่องบินโจมตี
อื ม ค่ะ
คนอื่นก็ไปกับเขาไม่ได้
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเป็นนักวิชาการไปด้วย
อ๋อ
เป็นนักบินไปด้วย ก็จะไปโจมตีด้วยขั้นตอนที่ห้า
อืม
อันนี้
ค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนที่หกก็คืออย่างที่บอกการเอาขั้นตอนที่สามกับห้าเนี่ยมาบวกกันในกลุ่มเมฆเดียวกันใช่ไหมคะปริมาณน้ำฝนนี่ก็จะเพิ่มมากขึ้น
อืมค่ะ
ในส่วนอธิบายอื่นๆก็เป็นองค์ประกอบเสริมที่
อื ม
พระองค์ท่านมักจะมีข้อแนะนำมี กุศโลบายในการในการสอน
ค่ะ
พระองค์ท่านนอกจากเป็นนักวิทยาศาสตร์ท่านก็เป็นพระอาจารย์นะ
อื ม
ที่สอนถ้า สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถ้าเห็นก็คือพระองค์ท่านนำเด็กนักเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่จากโรงเรียนไว้ไกลกังวล แล้วก็ไปสอนอธิบายตามตำราฝนหลวงพระราชทานนี่แหละ
อืม
ให้ทุกคนได้เข้าใจกระบวนการของการทำฝน
ค่ะ
ซึ่งตรงส่วนนี้ก็ทางเราณปัจจุบัน เราก็ยังคงเป็นองค์กรที่จะสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่านที่จะ
อื ม
ช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็ประชาชนทั่วไป เพื่อที่จะ
อืม
มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เกษตรกร ทำอย่างไรที่เขาจะผ่านความยากจนไปได้ อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จถ้าเท่าที่เห็นในปัจจุบันเนื่องจาก
อืม
การใช้เทคโนโลยีการ ก้าวสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ ก็จะถูกนำมาใช้มากขึ้น
ค่ะ
ทางฝนหลวงเองก็เช่นเดียวกัน เราก็พยายามพัฒนา เอานวัตกรรมเอาอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้มากขึ้น จากสมัยก่อน การติดต่อสื่อสารการได้รับข้อมูลเนี่ยอาจจะช้า ปัจจุบันนี้เข้าเว็บไซต์ กรมฝนหลวง
อืม
ก็มีข้อมูลเผยแพร่
ค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาเราก็สามารถไปดึงข้อมูลเข้ามาใช้ประกอบการ
อืม
วิเคราะห์ประเมินสภาพอากาศว่า
อ๋อ ค่ะ
โอกาสของการทำฝนวันนี้เป็นอย่างไร การใช้ข้อมูลอุทกไม่ว่าจากกรมชลประทาน หรือจาก หน่วยงานอื่นจากจิสด้าจากสสนก
อื
เราก็จะ
ม
บูรณาการข้อมูลเนี้ยเข้ามาใช้งานด้วยกัน
อืม
ระหว่างหน่วยงานเองก็ยังมีการประชุม แล้วก็ส่งข้อมูลกันว่า ตอนนี้ น้ำเขื่อนยังต้องการอยากให้เติมเพื่อเก็บไว้ใช้หน้าแล้งแต่ตอนนี้สถานการณ์อุตุประกาศเตือนภัยต้องเตรียมเฝ้าระวังภัยพิบัติด้าน
อื ม ค่ะ อ๋อ
อุทกภัยหรือ ดินถล่มหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะถูกมาวางอยู่บน แผนที่เดียวกันแล้วมาดูว่าความต้องการน้ำเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
ถ้าเกิดตอนนี้ ค่อนข้างจะมากแล้วแล้วก็ไม่มีพื้นที่ต้องการถ้าเราไปทำเพิ่มเนี่ย มันอาจจะไปซ้ำเติม ตัวเนี้ยเราก็จะ เอ่อเขาเรียก standby ติดตามสถานการณ์
อื มค่ะ
ติดตามสภาพอากาศติดตามสถานการณ์น้ำ ถ้ามีความพร้อมในพื้นที่ไหนทำได้และไม่ไปกระทบใคร เราก็จะไปทำนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ
อื ม
การเผยแพร่ความรู้ช่องทางเอ่อช่องทาง ขอรับบริการฝนหลวง
อืมค่ะ
ปัจจุบันรวดเร็วที่สุดก็คือโทรศัพท์เข้ามา
ค่ะ
ถ้าเกิดติดขัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายโทรมาแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้
อื ม
เราก็จะสอบถามมันจะมีแบบฟอร์ม ข้อมูลค่อนข้างจะเยอะแต่เวลาเราถามเราก็จะถามข้อมูลจากเขาเราก็จะกรอกตามที่เรา
อืม อ๋อ
ต้องใช้
ค่ะ
ชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประชาชนยืนยันเอ้ยยืนยันตัวตน
เอย อืม
เป็นการยืนยันตัวตนนะ แล้วก็รายละเอียดหลักๆชนิดพืชชนิดการเกษตรอาจจะปศุสัตว์หรือประมงอย่างเงี้ยเราก็เอามาใช้ในการวางแผนได้
อื ม
แล้วก็ระยะเติบโตขนาดพื้นที่ พื้นที่ร้องขอนี่อยู่ที่ไหนบางครั้ง อย่างเช่นน้องอยู่ในอำเภอเมือง แต่ว่าสวนอยู่ที่อำเภอลับแลอย่างเงี้ยที่อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์นะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็สามารถโทรประสานเข้ามาเราแจ้งข้อมูลของผู้ขอเนี่ยไว้ แล้วก็แจ้งพื้นที่ต้องการฝนไว้ว่าต้องการฝนที่ลับแลนะเป็นพืชการเกษตรก็คือทุเรียน
อื ม
หรือช่วงนั้นอะยังไม่ต้องการฝนทุเรียนกำลังจะติดดอกไม่เอาฝนเราก็โทรบอกได้ว่าช่วงนี้
ค่ะ <chuckles>
เอ่อเป็นช่วงติดดอกยังไม่ต้องการฝนนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็แจ้งเข้ามา
อ
ทางนี้พอรับืทราบปุ๊บ
ม
เราก็จะได้ให้บริการได้ตรงตามความต้องการมากขึ้นนะ
อ๋อค่ะ
ก็ลดผลกระทบ ซึ่ง ส่วนนี้ก็อาจจะไปเกี่ยวข้องในในรายวิชาของของทางน้องที่
ค่ะ
มีความประสงค์มา
<chuckles>
ก็อาจจะมีประเด็นคำถามอะไรที่
อืม
จะถามก็ ก็ลองลองส่งมาแล้วเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
จะได้ตอบคำถามให้ในแต่ละ
อืม
แต่ละข้อที่ต้องการทราบเพิ่มเติม
ค่ะ